แต่ว่ามันไม่น่าเชื่อว่ามันจะ
ผมไม่แน่ใจว่าต้นอะไรเหมือนกัน
ก็ดูถ้าไม่เอ่ยไม่รู้นะ
คือเราดูต้นไม้ต้นนี้นะครับมันสวยมากเลย ไม่รู้ ทรงมันใหญ่และมีตะปุ่มตะปุ่มเต็มไปหมดเลย ใครรู้ว่าต้นอะไรบอกหน่อยนะ
สกายวอล์กกาญจนบุรีคุณออนเที่ยวอีกแล้ววันนี้
โอ้โหนี่เขาเพิ่งสร้างใหม่นะครับผม
มากันสาม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
ที่นี่สกายวอล์กที่กาญจนบุรี คุณออนเที่ยวอีกแล้ว ดูแม่น้ำด้วยน้ำ
ดูนะครับเขาจะเดินไปทางนั้นแม่มาทางนี้มา
สี่ชั้น
นี่เราจะเห็นกาญจนบุรี วิวสวยอยู่นะ
ลูกว่าสวยก็สวยแล้วกัน
แล้วดูน้ำดิใสกิ๊ก
น้ำใสจริงสกายวอล์กกาญจนบุรี คุณออนเที่ยวอีกแล้วดูสิคะ นี่น้ำค่ะ
อ๋อนี่น้ำค่ะอ๋อ
เห็นไหมคุณเห็นน้ำไหมนะ มองให้ลึกๆไปเลยแล้วมันเห็นแม่น้ำแล้วไกลไปทางโน้นก็บ้านคน
<laughs> บ้านคน บ้านเขาสวยนะครับบ้านที่อยู่ในแพ ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นอะไรไป เข้าค่าขึ้นมาบนนี้ก็คนละ60 บาทนะครับผมแล้วเขาก็จะมี
60 บาท คนแก่ก็ไม่ลด
รองเท้าให้รองเท้าที่ใส่นะครับ ก็เอากลับไปได้เลย <laughs>
เห็นไหม เดินไม่น่ากลัวเลย
ไม่กลัวเลยนะครับความสูง
เพราะคุณออนเก่งเพราะอะไรว่าตั้งแต่ขึ้นภูกระดึงทีเดียวนะความกลัวหายไปเลย ว่าสุดยอดของความสูงภูกระดึง
<laughs> ผู้บรรลุธรรม
ได้ใครคุณออนเก่ง
เอาแม่เวียนทางนี้หนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวจะไปตรงมุมนู้น
ได้ เลยได้เลยดู
คุณออนพาเที่ยวนะครับคอนเซปต์คือคุณออนเที่ยวอีกแล้ว
โอ้ยดูสิเห็นไหม คุณออนเป็นคน
ดูดีมุมนั้นสวยมากเลยอ่ะ
จังหวัดเลยดูแลตัวเองนี่จริงๆนะพอมีโซเชียลทุกจังหวัดต้องดูแลตัวเอง
แลตัวเอง
น้อยหน้าไม่ได้
อ่ะแม่ไปยืนแล้วหันมา ว้าว
เมืองกาญเนี่ยมันก็เขียนว่าการบุรีนะจ๊ะ ฉันมาเที่ยวการ
กดผิดจะถ่ายรูป
วันนี้เป็นเด็กการ อยู่ย้ายว่างเที่ยวอย่างเดียวเพราะไม่มีงานทำแล้ว
มาดูวิวกันนะครับ
ดูที่ตา คุณอานสวยเสมอ พอได้เที่ยว พอเที่ยวแล้วก็สนุก
สวยงามนะครับบรรยากาศ <laughs> เราจะ อันนั้นหินแม่น้ำโขงหรือเปล่า นี่คุณออน ธรรมชาติ
ใช่ไหมคะ เรามากี่ปีแล้ว ตอนที่เขาทำพระ ทำ ทองพระที่เป็นทอง เราก็มา นี่เห็นไหม ฉันนี่เก่งฉันเที่ยวได้จบเลย ตั้งแต่ เราอยู่ไม่เลิก
ดูสิครับบรรยากาศ
โอ้โหอากาศไม้อาจารย์เกษม
โอ้โห
ไปกางเต็นท์ได้
ได้ แถวนู้นก็น่าจะได้นะเสมเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆชาน แถวนี้ก็ดีเหมือนกันนะพูดถึงศาลานั้นก็ได้นะ
เอาไปถามดูว่า กางเต็นท์ได้ไหมเพราะเรานักผจญภัยนี่
มีคนอยากจะผจญภัยนะครับผม ขณะนี้นะครับผมประมาณ 5 โมงกว่าๆเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับผม เรามากางเต็นท์นอนกันริมน้ำแถวนี้นะครับ และเราจะมาสำรวจ ภูมิทัศน์ของเราก่อนว่า เราจะเล่นน้ำอาบน้ำกันตอนเย็นตอนค่ำได้ไหมเนี่ยตรงนี้ เช้าเด้อ ฝนมันก็ปล่อยๆลงมานะครับ ดูสิ สุดยอดเลย น้ำแดงแฟบ นั่นไงเราพักอยู่ตรงนั้นนะครับ เราจะไม่กางที่ลานโล่งแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันถล่มนะครับ เรายังไปอีกหลายวัน คืนนี้ก็นอนริมน้ำในร่มก่อนนะครับเฮ้ยยุงดูยุงดิ ชาดา ชาดา นี่นะครับที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมเรามาพักกันคืนนี้นะครับเราจะเดินลงไปในน้ำนะครับ เพื่อสัมผัสกับความเย็นสดชื่น ชาดา โหน้ำเย็นดีแท้ สุดยอดเลยธรรมชาติ โอ้
เข้าใจไหมนี่ขนาดเที่ยวนะนี่ตอนนี้อยู่ที่
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมโอเคโอ้นี่ตอนเช้านะคุณออนก็จะ
อุทยานแห่งชาติ เขาแหลม ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ทำมะพร้าว
นะคะ
กินมะพร้าวแต่เช้าแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปออกกำลังกายสักหนึ่งรอบรีวิวให้เขานะครับแล้วก็ มาเล่นน้ำ
ถูกต้องคุณออนชอบอยู่แล้ว
อันนี้เป็นมะพร้าวของอาจารย์สุกเกษมนะครับเพราะว่า
โน่นเจ้าของนั่งกินแต่เช้า
เสียเจ้าของสวนมะพร้าว
นั่งกิน
50 ไร่ <laughs> อ๋อ 1,000 ไร่
ก็ต้องแบบนี้ โอเค
โอ้โอ้มืออาชีพมืออาชีพ
จำสูตรไว้เลย เอาแต่ไม่ใช่ผ่าแบบโน้นผ่าแบบโน้นน้ำหกหมด เป็นไง
อ่า
อย่าผ่าแบบโน้นนะ
คุณออน คุณกินก่อนเลย <laughs> มะพร้าวไหมครับ
คนทำกินก่อนนะคะมะพร้าวนะคะ
เป็นไงมั่งอ่ะ
ต้องยืนกินเพราะว่ามะพร้าวมันน้ำมันเยอะ
รี วิวให้อาจารย์เกษมหน่อยซิว่า
นี่ในอุทยานแห่งชาตินะคะโอ้เห็นไหมว่าคุณกินมะพร้าวพับหน้าคุณทันทีเลย
<laughs> ขายมะพร้าวให้จัง
ไม่เรื่อง ไม่มัน
ถ้าสนใจก็ติดต่อสวนอาจารย์สุกเกษมนะครับมะพร้าวน้ำหอมหอมชื่นใจ
ใช่ เพชรบุรีเพชรบุรี
กินแล้วก็ <laughs> มีแรง
ที่บ้านกินทุกวัน
<laughs> ดีไหม
มันจะดีเพราะว่ามันหายเหนื่อยแล้วว่ามัน
อ๋อ
หน้ามันจะเด้งขึ้นผิวพรรณนี่เรื่องจริง
ที่สวยแบบแม่นี้เพราะว่าน้ำมะพร้าว
อ๋อ ถูกต้อง
โอเค
ฉันมีสวนมะพร้าวเหมือนกัน
นี่มีคนมีสวนมะพร้าวนี่มีบุญจริงๆอ๋อ
สวน ของแม่ออนนะลูกก็สวยพันดี
ฉันซื้อ สมัยคุณพ่ออยู่กะว่าผัว ปลดเกษียณเขาเป็นตำรวจอยู่สามีฉันแล้วจะให้ไปอยู่สวนแล้วดันแกอยู่อีก3 ปี ปลดเกษียณดันตายยังดีนะผัวฉันตายในหน้าที่ฉันเลยอยู่บ้าน
สาธุ ลูกต่อไปนี่ของผมใช่ไหมแม่
ถูกต้อง ยักสูตรนะทำมะพร้าวนี่ต้องแบบนี้
เนี่ยการเป็นผู้กำกับรายการนี้ก็ดีอย่างเงี้ยละรอกินอย่างเดียวเราถือกล้อง อ่ะไหนดูซิ
เห็นไหมถ้าทำไม่เป็นนะ
ว้าว ว้าว
โอเค
เดี๋ยวจะชิมนะครับ
นี่อาจารย์แต่อาจารย์นี่รักไม่ต้องมาก3 ปีพอเธอรักมากๆมันยิ่งเงียบ
อือหือ
เป็นไง
น้องเสมหอมมากเนาะ
ก็บอกอร่อย
นี่ก็คือพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม
มีคนยังตกไหม
พันธุ์บ้านแพ้วอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เขาเอาจากคุณแม่ด้วยไม่ใช่เหรอเอามาจากบ้านฉันด้วยไหม
พันดำเนิน
อ๋อ อร่อยมาก
นี่ดูไปทางโน้นสินี่รถเรานะเอารถอาจารย์เกษม
<laughs>
นี่เรามาแล้วคันนี้นะคะ เรามาแล้วกันเห็นไหมไม่ต้องมีรถส่วนตัวเองนะ มากับน้องชายสบาย
ข้างบนนั้นก็คือทุกมะพร้าวมากินนะ <laughs> เพราะ ว่ากินมะพร้าวแล้วสดชื่น
ตื่นเช้าเอาน้ำปลาเราตื่นเช้ามะพร้าว
สุดยอด
อร่อยใช่ไหม
ตรงนู้นก็จะเป็นลำธารน้ำตกนะครับไหลผ่านเดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปเล่นน้ำกันหน่อยเมื่อเช้าเราเดินไป ข้างบน ไอ้ปลาย
น้ำตกน้ำตก
น้ำตก น้ำตกชื่ออะไรไม่รู้เรียกยากเหลือเกิน แต่โอเคสดชื่นแล้วได้กินน้ำมะพร้าวแต่เช้าเลย
นี่มารีวิวที่พักกันก่อน
แม่บอกให้รีวิวที่พักด้วย เมื่อคืนเราพักกันตรงนี้นะ
ดูไอ้นี่หน่อยนี่เห็นไหม อุทยานแห่งชาติเขาแหลม
<laughs>
เห็นไหมบ้านโพงเหรออะไรบ้านโพงเหรอ
ตรงนี้อยู่ที่
เขตบ้านโพงเหรอ
กาญจนบุรีนะครับใกล้ๆกับคลองผาภูมิจะถึงคลองผาภูมิแล้ว
นี่ที่พักฉัน
เนี่ยเราก็นอนกันตรงนี้แหละ
ก่อน นี่เห็นไหมนอนสองคนแม่ลูกใช่สบาย
ง่ายๆ
นี่ดูสิ
<laughs> นั่นคือต้องนอนให้ดูด้วย
เอาก็ได้รู้ว่าฉันนอนตรงนี้จริงๆอ่ะ เที่ยวแบบมีคุณภาพเห็นไหมไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ก็เที่ยวสบาย
นู่นนะครับบรรยากาศ
เห็นไหมเดี๋ยวเราลงเล่นน้ำนี่แหละ
ครับผมช่วงหน้าฝนน้ำก็อาจจะแดงหน่อยแต่ว่าจริงๆน้ำมันไม่ได้ขุ่นนะครับน้ำมันใสแต่ว่าพื้นมันอาจจะแดง
นี่เราเล่นน้ำนี้ นี่ เล่นน้ำนี้
มันไหลมาจากตรงนู้น
ตกก็ไม่อยากนี่มาดูต้นนี้ก่อนต้นนี้ก่อน
เมื่อกี้เรากินน้ำมะพร้าวกันอิ่มแล้วนะครับแล้วก็จะเดินออกกำลังกายแม้ว่าฝนจะลงหน่อยๆจริงๆมันลงปล่อยๆพอได้สดชื่นแต่ว่า เช้าๆเราก็อยาก ออกกำลังกายเพื่อสูดอากาศ ต้นอะไรแม่
ดาลันก็ดาลา
<laughs> เก่งนะเนี่ยมีความรู้ต้นไม้ด้วย
อ๋อขอโทษค่ะบ้านเพื่อนฉัน
ไม่ธรรมดา
พี่ปูน
เพราะว่าอันเนี้ยถ้าทางใต้เขาไว้ทำไอ้นู่นเนาะใช่ไหม
ใช่
ไอ้ข้าวยำ
ใช่ถูกต้องดาลาน้องดาลาเพื่อนฉัน
ดูความเขียวขจีของป่าสิครับ
เป็นคนตกธรรมชาติ
ความสดชื่น นูหมอกนูหมอกหมอกหมอก อันนี้คือปู
อ๋อภูเขา แหลม่
ย่า ปู่เขาแหลมทองคีรี
แหลมทอง ก็ใช่ จาก
เราก็ไปกรวดน้ำแล้วนะครับเมื่อคืนกับเมื่อเช้า นั่นตรงนั้นเป็นลำธารนะครับ ลำธารเดี๋ยวเราเดิน ให้ได้เหงื่อให้ได้อะไรสักหนึ่งรอบรีวิวให้กับสถานที่แห่งนี้นะครับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมแล้วก็เราก็จะลงไปเล่นน้ำตอนเช้า
ตอนเช้าแล้วเรา ก็ไป ที่อื่นต่อ
เที่ยวกันต่อ <laughs> นี่นะครับ สถานที่เขาดีนะ
มาดู
คือจริงๆเราผ่านมาบ่อยนะครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตื่นแต่เช้า มันติดถนนน่ะคือมองเนี่ยเหมือนกับว่าไม่มีอะไรแต่ข้างในดีอ่ะ สถานที่ลานกางเต็นท์เขานะครับดูดิแล้วปกติถ้าเกิดว่าฝนมันไม่ได้ แรงมากเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้น้ำจะใสนะครับ
แต่เมื่อคืนจะนอนเต็นท์ติดริมทานก็จะยกฝนตก หาใหญ่ที่แท้เลยนะ
เมื่อคืนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนนะครับแม่นึกว่าฝนตกหนัก จริงๆแล้วมันเป็นเสียงน้ำไหลนะครับ ฝนมันก็ปล่อยๆเพราะช่วงนี้มันหน้าฝนตลอดก็เป็นการเที่ยวหน้าฝนแบบ ชุ่มฉ่ำ
โอ้โห
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับไหนแม่จะถ่ายนี่มันติดถนนเนาะ
เดี๋ยว ติดถนนใหญ่ นี่ค่ะเห็นไหมอุทยานแห่งชาติ เขาแหลม เขาแหลมนะคะนี่เห็นไหม
ถ่ายให้ดู
คือสบายมาก
ดู วิวธรรมชาตินะครับ เพราะตรงนั้นก็จะมี ร้านอาหารนะครับเมื่อ่กี้เราดิวกับคนทำกับข้าวไว้แล้ว
ใช ถูกต้อง
<laughs> ว่ามื้อเช้าคงต้องฝากท้องที่นี่นะครับเพราะว่าเราจะไม่รีบไปไหนดูลานกางเต็นท์เขาสิครับ แล้วก็เห็นไหมมันติดกับธารน้ำตก ดีดีดีมาก ดีไหมแม่
ไม่ดีฉันจะตื่นเช้ามาหน้าสวยเลย
อ๋อตื่นเช้าเพื่อมาหน้าสวยนี่นะ
อ่ะ ใช่
ช่วงนี้ที่เรากางร่มนี้ตอนเช้าฝนมันปล่อยๆลงมาแต่ว่า
ถูกต้องนี่มันเข้า
มันก็เหมาะกับหน้าฝนนะครับมันต้องมีฝนนู่
เอานี่ดู
เห็นไหม
แต่ว่าดู
หมอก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 ไอ้น้ำหมอกโอ้โห
ต้อง
แล้วมันล้อมรอบด้วยเขาอะตรงเนี้ยโอบล้อมด้วยเขาหมายความว่า
เอาต้นไม้
คุณจะได้ ธรรมชาติบรรยากาศแบบเต็มที่เลย
ฝนปลายๆเสร็จก็สบายสำหรับคุณออน
แล้วดูข้างหลังดิครับ หมอกแม่
ไหน
นู่นนู่นบนเขานู่นเพราะโอบล้อมไปด้วยเขา
โอ้ดูสิสบายจริงๆเลย นี่ดูสิหาที่ไหนแต่เราไม่มาหาเขา
โอ้โห
เขาคงไม่ไปหาเรา
ถูกต้องนะคะ
เออใช่แต่เราไม่มาหาเขาเขาไม่มาหาเราดูที่พักสิสบายนี่ที่เลยจริงๆแล้วที่พักหน่อย
ดูลำธารดิ อ๋อรีวิวที่พักให้เขาอีก
ใบเขียวด้วยไหม ร้อนจะร้อนไงใบเขียวมันไม่มีหลังคา
ใบเขียว
โอ้นั่นแหละคุณ
ได้
น้ำดูเดี๋ยวนะ
โอ
นี่น้ำจริงนะ
้ธรรมชาติมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันตรงนี้แหละ
น้ำใสนะลูก
เรามาเล่นน้ำกันนะครับ <laughs> แล้วแม่กลัวผมเปียกนะครับเพราะว่าผมยาว หาถุงพลาสติก ผูกหัวไปแล้วเป็นไงมั่งแม่เย็นไหม
ไม่เย็นอุ่น ถ้าพูดว่าเย็นมันลงไม่ได้มันจะพูดว่าอุ่น
<laughs> ไม่เย็น โอเค
โอ้น้ำละลายนะน้ำแบบมีคุณภาพออกมา
โอ้โหโอ้โหอะไรขนาดนั้นเนี่ยคุณออน
โอ้โห ดูน้ำใสจริงๆว่าใสนะลูก
ดีไหม
ใสมันจะว่าอุ่นแต่ว่าเราดูเหมือนคุณเนี่ย
พื้นมันแดงแค่นั้นแหละแต่ว่าน้ำมันได้อยู่
นี่น้ำนี่เห็นไหมยิ้มหน่อยดิ ไหนวะน้ำเห็นไหมใสฟุ้งเลย
น้ำใสกิ๊กเลย
นี่
เอาแม่เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
ลอยไปลอยไปคุณอย่าเก็บ
ชาดา
น้ำนะคะ
ชาดา <laughs>
คุณออนลงน้ำนะคะแต่ฝนตก
อ๋อฝนตกก็เลยต้อง
ต้องปิดผมเพราะว่าไม่ใช่กลัวเป็นหวัดล่ะกลัวผมเสีย
หาถุงปิด <laughs> ไม่มีที่ใดผมแล้ว คุณออนโบกมือหน่อย
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย มาถึงแล้วเจียวสะพานมอญ
โอ้โห โอ้โห
คุณ มาทุกครั้งก็ดูสบายตาทุกทีอ่ะ มาบ้านเพื่อน ตอนนี้มาถึงสะพานมอญแล้วนะจ๊ะ นู่นสะพานนู่นคุณเห็นสะพานไหม เมื่อปีหลายปีแล้วมาจากสะพานโน่นแต่วันนี้เรามาจากทางนี้ พวกเราคนเก่งจริงเราจำทางไม่ได้หรอก แต่ก็โอเค
ที่ฝั่ง ฝากฝั่งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จริงๆวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันเข้าพรรษาปกติ จะต้องมีนักท่องเที่ยวคึกคักกว่านี้แต่ว่าปีนี้ด้วยฝนที่มันชุกมากอะเนาะคนก็เลยอาจจะไม่ค่อยมากันเท่าไหร่ พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะได้มาตักบาตรตอนเช้าวันเข้าพรรษาพรุ่งนี้ที่ นี่เจ้าประจำนะครับผมมากี่รอบก็ซื้อ
เขาบอกมาแล้ว
เพราะว่าราคาดี <laughs> บริการประทับใจขอบคุณครับ
บอกลูกสาวว่าบอกมีคนเมืองไทยจากโน่นจากปากใต้เขาบอกให้รถ ที่ ตอนนี้เรามาถึงเจดีย์สามองค์แล้วนะคะ
นะครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
เราไม่ได้มาหลายปีแล้วจริงๆมาที่
รู้สึก
เมืองกาญเนี่ยบ่อย แต่ว่าตรงนี้ก็นานๆมาทีเพราะว่า
ก็เจดีย์สามองค์เลยนะใช่ถูกต้อง
แต่สมัยก่อนมาเมื่อ20 ปีที่แล้วมั้ง มันยัง ไม่เป็นแบบนี้ยังไม่ได้เป็นตลาดยังไม่ได้เป็นอะไรยังเป็นแค่แบบ
ไม่ไอตลาดก็มีเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันดิบๆกว่านี้
ด่านป่าๆนู่ก่อนหน้านี้มันจะ
มันดิบๆอ่ะ
ขายเหมือนกับขายของป่านะ
มันดิบๆกว่านี้พวกนี้
เจออะไรก็ชอบค้าขาย
ใช่
ถูกใจแม่ค้านะครับคุณแม่ก็เลย
หน่อยสิ
ได้มา3วงด้วยความที่ถูกใจแม่ค้า <laughs> ร้านอุ้ยหมาอีก โอ้ยเนี่ยเมื่อก่อนมันต้องขายต้นไม้แบบนี้แหละสมัยก่อนที่มา20 ปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้มันจะขายแต่อะไรก็ไม่รู้มันต้องขายเนี่ยของป่า
ดูได้ค่ะพี่ดอกเข้าพรรษาก็มีนะคะ
ครับผม อ๋อ สวยงาม นี่ไม้จากทางนู้นเลยเหรอ
มาจากพม่าใช่
อยู่หลายวัน
แม่ค้าอัธยาศัยดี
อยากอยู่หลายวัน
<laughs> แล้วแม่ค้าเป็นชาวพม่าเนาะ
ค่ะเป็น
แล้วนี่ไปหามาโอ้โห
แต่ว่า เกิด
เกิดที่นี่ ขายมานานแล้วเหรอครับ
ก็นานแล้วค่ะตั้งแต่เด็กค่ะ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
สมัยก่อนสมัยเราก็ขายต้นแบบนี้มาตลอดเนาะใช่ไหมเมื่อก่อนเคยมาซื้อเขาก็ขายกันแบบเยอะๆมาเป็นกะละมังกะละมังเลยเนาะ
แต่งงานแล้วยัง แต่งงานแล้วยังนี้
แต่
แต่งแล้วเห็นไหมก็แต่งแล้ว ลูกได้ไม่เป็นดี
นี่นะครับเรามาเจอร้านต้นไม้ที่เราเคยซื้อสมัยก่อนเนาะ
ขายมาตั้งแต่ปี96 97
ซื้อเยอะมากเลย
แล้วนี่เธอ
อันนี้แยกถุงไหม
ไว้มันยังไงไม่เธอไว้มันยังไงแต่มันไม่ตายหรือว่าจะไป
อ่ะแยก
อันนี้ใส่ถุงไปใช่ไหมคะ
อะไร
นี่ต้องแช่น้ำไหม
ห้ามรดน้ำไม่ต้องแช่ค่ะไม่ต้อง
ไม่ต้อง อ๋อ
ถ้าแช่แล้วมันจะเน่า
ถอน ก็ไป
อ๋อ
ใส่ถุงแล้วก็เปิดถุงไว้นะอยู่ได้เป็นอาทิตย์
อยู่เป็นอาทิตย์ได้ไหม โอเค
ถ้าเปิดถุงไว้นะคะแล้วก็อย่าเพิ่งรดน้ำ
แล้วก็ปลูกใช้ดินใช้อะไรถูกแดดไหมพวกนี้ถูกแดดไหม
แดดได้ค่ะเพราะ
แดดได้นะ
เพราะปกติมันแดดหรือไม่นะ
ว่าไม้ดิน
ไปตรงไหน
อันนี้มาเขตทางด้านนี้แล้วแม่
ไม่
ปีล็อกทองผาภูมิ